สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ ติดตามชมช่องสวนสบายๆอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นเช้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับเพื่อนๆ ช่วงเช้าๆแบบนี้ ไม่มีอะไรสุขใจ เท่ากับการได้มาเดินชม สวนสบายๆที่ปลูกทุเรียนไว้จำนวน เจ็ดสิบ ต้น ในพื้นที่ หนึ่งไร่หนึ่งงาน ปลูกค่อนข้างหนาแน่นทีเดียวครับ ปลูกในพื้นที่ภาคอีสานครับเพื่อนๆ บ้านคำโทน อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานีครับ อยู่ใกล้เขตอุทยานแห่งชาติ ภูจองนายอย ในเขตอุทยานแห่งชาติ ภูจองนายอยเนี่ย จะมีน้ำตก อยู่ในอุทยานด้วยนะครับ เป็นน้ำตกชั้นเดียวนะครับ ซึ่ง ในช่วง เอ่อ หน้าฝน น้ำมีปริมาณที่มากพอสมควรเนี่ย จะสวยงามมากทีเดียวครับ โดยเฉพาะอยู่ในช่วงที่ปลายหน้าฝนนะครับ น้ำจะใสสวยงาม อุทยานแห่งชาติภูจองนายอย ที่สวนทุเรียนของผมเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆกับเขตอุทยานนะครับ มีการแบ่งแนวเขตอุทยานออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มีการกันเขตพื้นที่ มีแนวเขตมีป้ายปักอยู่เรียบร้อยนะครับ ที่ดินของผมเนี่ยก็อยู่นอกเขตอุทยานครับ <laughs> เออ สำหรับวันนี้จะพาเพื่อนๆมา ชมทุเรียนที่ปลูกมาได้ ถ้านับจนถึงปลายเดือนเมษายนนี้ก็ ครบ หนึ่งปีหกเดือนครับ เข้าหนึ่งปีกับเจ็ดเดือนแล้วครับเพื่อนๆ หลายๆต้นส่วนสูงก็ประมาณสองเมตร หลายๆต้นส่วนสูงก็ประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซน อยู่ประมาณนี้แล้วทั้งนั้นครับ บางต้นก็ได้ตัดยอดเพื่อคุมส่วนสูงไม่ให้มันโต ในแนวดิ่งมากจนเกินไป ตัดไปเป็นสิบต้นแล้วครับ พอใกล้จะครบเดือนหนึ่ง หญ้าที่ขึ้นอยู่ในสวนสบายๆ ก็รก ได้เวลาที่จะต้องตัดหญ้าอีกรอบหนึ่งแล้วครับเพื่อนๆ <laughs> ส่วนมากจะจ้างเขานะครับ ตัดหญ้าเสร็จก็นำหญ้า ที่เราตัดนะครับ ไปวางไว้รอบๆทรงพุ่มโคนทุเรียน เพื่อเก็บหญ้าที่เราตัดนะครับ เอาไว้เป็นปุ๋ยให้กับทุเรียนต่อไปครับ หมุนเวียนสับเปลี่ยน กันใช้ประโยชน์ เหมือนกับโลกใบนี้นั่นแหละครับ คนเราเกิดมาเนี่ย ก็ เกิดมาเพียงแค่ มาชม มาใช้ประโยชน์ แล้วก็จากไป คนอื่น สัตว์ชนิดอื่น พืช ชนิดต่างๆ เกิดมาก็ มาใช้ประโยชน์ เสร็จแล้วก็จากไป <laughs> มีเพื่อนๆหลายคน หรือมีคนหลายคนนะครับ เขาคิดว่าโลกใบนี้เนี่ย มนุษย์เป็นเจ้าของ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เราเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าของโลกใบนี้นะครับ เจ้าของโลกใบนี้อาจจะเป็นไวรัสก็ได้นะครับ <laughs> โควิด สิบเก้า อาจจะเป็นเจ้าของโลกใบนี้ก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นแมงวี โอ้โห ช่วงนี้นี่แมงวีเยอะเหลือเกินครับเพื่อนๆ <laughs> เออ แมงวีอาจจะเป็นเจ้าของโลกใบนี้ก็ได้นะครับ เราไม่ได้เป็นเจ้าของนะครับ เราเข้าใจผิดมาตั้งนาน ว่าเราคือเจ้าของโลกใบนี้ <laughs> ไม่ใช่ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีใครเป็นเจ้าของครับ มันล้วนพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน อะไรที่มีปริมาณมากเกินไป มันก็จะถูกควบคุมกำจัดโดย สิ่งมีชีวิต อีกอย่างหนึ่งขึ้นมาทันที คนมีปริมาณมากไปไวรัสมันก็มา เออ ลดปริมาณลงไป <laughs> โอ้ย พามาชมสวนทุเรียน พูดเรื่องอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อ่า สรุปเราไม่ใช่เจ้าของโลกใบนี้ก็แล้วกันครับ เราเป็นเพียงผู้มาชั่วคราวแค่นั้นเองครับ แล้วก็จากไป วันนี้ ผมจะจะพาเพื่อนๆมารู้จักสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับ ที่ อืม เป็นสัตว์ที่ เป็นสายพันธุ์เขาเรียกเป็นสายพันธุ์ที่พบเจอ เอ่อ เพียงบริเวณ ในเขตอุทยาน ภูจองนายอยที่เดียวเท่านั้นครับ เขาได้ค้นพบผึ้งชนิดหนึ่งนะครับ เอ่อ เขาตั้งชื่อว่า ผึ้งหยาดอำพันภูจอง ชื่อไทยนะครับ ผึ้งหยาด อำพันภูจอง ค้นพบเมื่อไม่นานมานี้นี่เองครับ เพิ่งมีการแถลงข่าวไปโดยผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี อุทยานแห่งชาติภูจองนายอย และก็ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เป็นผึ้ง สายพันธุ์ที่ค้นพบใหม่นะครับ เอ่อ เขาบอกว่าเป็นพันธุ์พื้นถิ่น มีอยู่ ที่เดียวในโลกอยู่ที่อุทยานแห่งชาติ ภูจองนายอย ชื่อไทยตั้งชื่อไว้ว่าผึ้งหยาดอำพันภูจอง ชื่อภาษาอังกฤษเนี่ย ภูจองเรซินบี เขาตั้งไว้อย่างนั้นนะครับ <laughs> เป็นผึ้งที่มีเฉพาะถิ่นที่เดียว ในโลกคือที่อุทยานแห่งชาติภูจองนายอย ที่ผม บอกเรื่องนี้ก็เพราะว่า ผมบังเอิญได้เก็บ น้ำผึ้ง ไว้หลายขวดทีเดียวครับเพื่อนๆ เก็บไว้ก็ บางขวดก็ผ่านมาปีสองปีสามปี คือซื้อด้วยความที่ว่าเราเราชอบ เออถึงแม้จะไม่ได้ทานเองแต่ว่าเราชอบ ก็เลยเก็บสะสมไว้ พอสมควรทีเดียว แล้วมันบังเอิญว่าอืมมันเป็นผึ้งชนิดเดียวที่ มีอยู่ในโลกก็แสดงว่ามันเป็นน้ำผึ้ง เออ ที่มี หนึ่งเดียวในโลกสักวันหนึ่งนะครับผมจะถ่ายเพื่อนๆดู เอ่อน้ำผึ้งที่ผมเก็บไว้นะครับ เออเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับอืมเก็บไว้สะสมไว้พอสมควรทีเดียวครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมสวนทุเรียน ก็คงจะได้เวลา ทำความสะอาดแปลงอีกรอบหนึ่งแล้วครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ให้ชมบรรยากาศและก็ ข้อมูลเกี่ยวกับ ผึ้งในเขตอุทยานแห่งชาติภูจองนายอย ผึ้งหยาดอำพันภูจอง หรือภูจองเรซิน บี เพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สวนสบายสบายด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับเพื่อนๆสวัสดีครับ